ฮ่า ฮ่า เออ เออ โอ้ได้เลยหอก เหี้ยปอมกองกูเอ้ยแม่มึงบล็อกสองทีตา ปอมเหี้ยแกสองสีเลย ให้เล่เม่นเนตกับไกวนี่แม่เออตันว่า นี่เล่คนสักนิด ไกวตรงหน้าเฮือปรีมาแล้วยัน บอกแม่เออ มือตับกันเห็นดูจังเลย อย่างอาจเกตายยันโดราที่เป็น10 คืนเลยแม่เออ ไหนว่านุยเป็นนี่ตายอยู่แล้วนอนอยู่ เราโกงโกงว่าพิษตุงที่หลังกาอยู่แล้วตายตุ้นไหม
อาร์ตนี่มันอาร์ตกับโนราติดหมากันแล้ว
เออ ยันว่ากันไหม มองไม่ได้ปากกันสักเดียวไหมนะตึงรำตันว่าเลยเรียกโบราณเรียกก่อนเจิดทำใจโบราณว่าก่อนโจดรำไปดีเปลือยเป็นไหม
ว่าเคยทำไมเราทีนี้กูเตี้ยรู้
เออไหมนะข้าก่อนอื่นกับลูกดาราก็กราบท่านเจ้าอาวาสไหมนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดแล้วก็กราบสามเณรทุกๆท่านไหมนะ แล้วก็กราบ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนไหมที่มาให้กำลังใจกับพี่เจ้าเป็นซี่พี่ยายปลอกๆทีก็แล้วตา อีไรเล่งตะคิดไม่ได้เล่ง ไหมนะก็มากันแล้วก็อย่าแคบกลับไหม คืนนี้ก็ทำซีดีกูจองป้ามาเต็มเม็ดดูรา ไหมนะแต่ได้ว่ามารำไม้ของใครก็ประตานเนอะ ให้เลยไม่เห็นนิดได้
เพื่อไขว่ช่องหน้าถึงตาลาย และไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกับคำพูดอย่างพี่ไขว่ช่องตามึงพูดไม่มึงปิดตาก็ได้
แล้วพูดถึงไม่รู้ว่าข้างหน้าก็ยิ้มว่าก็ร้องว่าก็อีก
อ๋อแล้วค่อยเอานางร้องกับมึงเหรอ
<laughs> ที่แรกกันเลยว่าคนมากไม่มาก
คนกะลุยมด
นี่กันดูแล้วกับปลากาอีนี่นางยิ้มอยู่แล้วเลย นี่ปลานี่ก็นางยิ้มอยู่ไหมนะกะ <coughs> ถ้ามากันแล้วอย่าแก็บกลับไปหนูพี่เจ้าอำนวยพี่หนูเกี้ยน แล้วก็พี่ ล่องไหมนะเดี๋ยวปอบนายวัวก็ยังนอนโกงๆอยู่เลยไหม
นอนจะนอนโค้งๆ พันเพื่อนอน
ไม่ใช่นอนโกงๆแกอ้วนนะถึงนอนแล้วแกนอนตุ้งอยู่เลย
<laughs> อ๋อนอนให้แต่พุ่งมาก
<laughs> นอนหน้าหนึ่งพุงวะ
ถึงแลไปแต่ไกลมันโค้งๆอยู่วันนั้นนะ
ตัวอะไรคืนหนึ่งวะดารากูเกือบตายเลยวะ
<laughs> นั่นแหละกูว่าแล้วที่นู่นนั่นแบงรอยก็มากแบงพันก็เต็มหมด
จ้า จ้า จ้าไอ้แบงรอย
เป็นซี่วาโอ้
ไอ้แบงรอยน้อยเปล่า
ได้ทักหมื่น
กันได้แต่พันกับ500เป็นมันว่าไหม ไม่รู้ก็ตั้มมาไกลไรต่างกันของเขาปลานูจัดมากจริงไหม
ตอนนู้นสุราเศรษฐกิจก็ดีได้เราชวนปาล์มก็
จ้า อันนี้ส่วนปานส่วนยางนะ ปลาก้อนเราก็ทำไรเอานี่ทำหน้าทำไรนะไหมนะกะ
บ้านเราก็มีเหมือนแต่น้อย
วันก่อน วันก่อนฉันทำหน้าอยู่เมื่อไรไหม
ที่ไหนอ่ะ
ที่ปากนั่ง
อ๋อมึงอยู่ปากนั่งอะไรก่อน
จาน วันก่อนที่ทำหน้าอยู่ไหม
พันเพื่อ
ได้พวกอยู่ที่นั่นเลย
อ๋อมึงเงินได้พัวปากนั่ง
จาน
ถึงตอนนี้ยังได้พัวอยู่ปากนั่งอะไร
ตอน ไม้ตอนนี้เป็นไม้เลว
อ๋อพัวตุ่ม
กะเนี่ยโกจองหวามาแต่ดาราจังหวะกุยป่าสักทีมึงจังหวะ
ผัวทุ่มมารำโนราพี่อยู่เลย
กามารำโนราไม่ใช่ผัวทุ่มบาเลยเติ้น
พลือเรา
จ้านั่นทุ่มผัวไม่ใช่ผัวทุ่ม
อ๋อคนเหมือนกันเลยผัวทุ่มกับทุ่มผัวเป็นไม้เป็น
พิษกันเลยถ้าผัวทุ่มมันเราเสียชื่อกายพี่ทราบไหมเนี่ยแต่ถ้าเราทุ่มผัวเราไม่เสียชื่อกาย
นะ ไม่พลื้อนะ
ไม่พลือ บอกก่อนซึ่งกันปลากรเมื่อก็ตำหน้าเพนนะไหมนะก็ตำหน้าตำร้ายร้ายมากไรไม่ทำแต่หน้าแต่ถ้าปลากรปลาสุราษฎร์ปลาจุมพรมันว่า
บ้านมึง ถึงปั่นผือเราที่ได้ทุ่มกับพวกนั้น
แต่ตำผัว มันหึงไงบ่าว
พวกมึงอึ้ง
จานไอ้หึงไอ้ตายโหงไม่ตันมาเลย
มึงอยู่มันลูกนุ่นตัดตอนพวกไม่น่าอึ้งนะกูว่า
เอาตึงลูกนุ่นตัดตอนกันยังอยู่ช่วยกัน
เฮ้แต่อยู่ช่วยมันเมียกูพอได้อึ้ง
ตัน ว่าอยู่ช่วยมาพี่เรา ยังอยู่ช่วยใจ นายแกว่าดาราอยู่ช่วยตบมือให้นักแก๊กที่คิดว่า เห็นเนี่ยช่วยหลายคนเลย
กูห้ามไม่ทันว่าอย่าตบ
<laughs> เห็นเนี่ยนี่เป็นไม้อยู่เลยตันว่า เล่ๆน้ำมาหาปลาโคนลาวจาน แต่ว่าอย่าหึงพี่บ่าว
แล้ว ตอนนี้มึงอยู่ไหน
ฉันอยู่สุราษฎร์อยู่เลย
อ๋ออะไรที่บ้านนะ
พออยู่สุราษฎร์พอแล้วพี่บ่าว พอพวกตุ่มปลานี่นึงพวกแกหึงกันหึงเปล่าๆนี่บ่าวหึงไม่ตีเลยตันว่าเลย
พวกมึง
หึงพี่ๆอยู่นี่
<laughs> หึงไม่ตีนะ
หึงไม่ตีนี่
หึงพี่
แต่หึงพี่ๆแต่หึงตีหึงตีแกได้
พันพื้มัน เคยจีบหรออบตพอไม่เคยจีบ
ไอ้มาไอ้เจ้าบ่ต่อจีไม่ใจปลื้อเดี๋ยวแกหึงจำอย่าเสียใจไหม
หึงอะไร
แกหึงดองกัน
หึงอะไรวะ
หึงดองปัดข้าวกัน
คนพี่มึงหึงดอง
เอาแล้วบ้านพี่เจ้าบ้านแม่พ่อชานั่นก็ตำหน้าถึงแกกวัดข้าวถึงรุ่นปีนั่นนะแกนวดข้าวแข็งแรงแต่ว่าแกควัดข้าวไม่รอดแกเคล็ดเอวพี่เจ้า
คนแก่เก็ดเอวกันแล้ว
ถึงแกว่าดาราจังหวะมาช่วยควัดข้าวปีเตี้ยน้องจังหวะไอเราวันว่าลูกไปไหมแล้ว
มึงกันลูก น้องไปไหมลูกไปไหมนะ
น้องไปไหม ว่าควัดข้าวควัดไม่เป็นกับแกนพี่เจ้านะทำตาอย่างช่วยเลย
เดี๋ยวก็ว่าได้พัวเลยควัดข้าวไม่เป็นเลย
เตื้อดำโนราช่วยกับควัดข้าวได้แล้วจ้า <coughs> ย่อยตั้งตีเลยพี่เจ้าหยิบดองปุ๊บมันเนี่ยถึงใส่ข้าวน้อยๆถึงย่อยน้อยๆเลย
ช่วยดองปุ๊บ เอาข้าวใช้ตั้งถ่ายย่อยอย่าผมมันรำนัดถึงตุงอยู่เลย
ตำตูดแดงๆน้อยๆเลยคิดว่าควัดในอย่างร้อยสักตีพี่เจ้า
มึงควัดเผื่อถึง
ทำมันนี่เลยกลับ
เฮ้ย
ปลัก ปลัก ปลักหยัดปลอมได้ตามบล็อกพี่เจ้า
เผื่อ
ดองบินพลื้อเดียวเลยท่านว่า
เอาแล้วดองบินถอยอ่ะ
มะนาว และพลื้อไม่บินแล้วมะนาวว่าชานั้นเดาวัวเดากบดองวัวเจ้าเจ้าเรื่องว่าอย่างนั้นท่านเลย
แล้วมึงกับมือเรือ
แต่
มึงหยอกดองไอ้พอในท้าวันนักคิดเลยหยอกเสียงพุ่งเสียงดื้อปะนี้
หายไม้นี่ พุ่นพุ่งเลยควัดได้เบอร์ก็ควัดตรงนั้นเป็นเลย
นี่แต่รุ่นพี่อยู่ตรงนั้นก็มา
แล้วถึงแกว่าลาเราพี่บ่าวแกว่าจันจังหวะกูดเปล่ามั้งแต่แม่ว่าเนี่ยกูดเปล่าแต่ดาดาแกงสัก5 ลูกจังหวะวันนี้ บ้านแม่พ่อจ้านก็เป็นว่าแกงจริง5 ลูก
บ้านมึงแกงชูชีปลาดุกนะ
พอ5 ลูกไม่แล้วกูดนั้นกูดเกลืองกับกี่จิตใหญ่กูดที่เล่ามันแม่พ่อจ้านนะ
สมัยก่อนมีแต่น้อยเหรอคูดเขืองสมัยมึง
มีอะไรก็จ้างหลุง3 บาท 2 บาทแต่แกแม่จ้างนี่แกว่าแล้วกูดพอทำไปแล้วหน้าหนังอีหนุ่ยไปเอามาจ้า จ้านปลามันตันว่าลักโกลงมาตึงแล้วกูดได้ตันว่าเลยลั่งกลุ่มๆน้อยๆอย่างช่วยเลย แต่ว่าห้าเลยห้าลูกพี่เจ้าตันว่าถ้าเรานั่งป้ายมันนี้นะ
แต่พอพวกมึงทำมันกับไม้นนพอดี
ตันว่ากันนั่งป้ายมันนี้พี่บ้าเว้ยนั่งกูตันว่าเลยนั่งมันนี้แค่เอวตายโอ่งไง
คนยิ่งคูดเปล่าก็หนังภายเดียวเลยไม่ใช่น่าเครียดอะไรเลย
นั่งไปเดียวพี่เจ้ากูเปล่า
ช่วยเรากูวะ
นั่งไปเดียวแล้วจะเละปลานู่ปลานี่พวกก็ไม่มีแม่พวกก็ไม่ยังหยัดปอไม่เจ้าจ้าที่ข้างกลมควับเดียวเลย
เรือ
เหยียดปอมนางย่องปันนี้เลยจ้าน
แล้วไม่รู้ตายโอ้งคนยิ่งนางชี้ค่าความลังและคูดอยู่
เอาไม่รู้เลยเฮ้ห้าลูกว่าลูกฉันคูดปักเดียวเลย
ผมคูดเพื่อ
ทำตาปันนี้เลยกันว่ายิบคว่ำกันมาเลยคูด คว่ำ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 เหยียดปอม ห้าลูกเราไม่จ่ายแต่ถึงห้าลูกจนว่าเลย
เหตุผมคูดไม่จะไปแต่ว่ามึงถ่ายไปกันเนาะ
ได้สามลูกกับเจ๊งกันแม่และกูดบินเลย
เพื่อแล้ว
มันว่าจ้าน่ะนางเดาและกูดพี่ว่าเจ้าเจ้าตั้งเลยนะ
เฮ้ถ้าเมียคู่กันกูที่ตายแต่เสกแรกนู้นมันจะได้ซ้ำรู้กับเสกมันพวกมึง
แล้วจ้านกูดไม่ได้เลยนางไปเดียวแบบ
ถ้าเหมือนเพรสนั่นมึง
กล้ามากกันแล้วก็กวางมดกวางกลอนกันนะแม่นะเดี๋ยวก็ว่าลูกดาราสิ้นอัศวินกระดูกอ่อนไหม กระมวลตัวได้
เพื่อน อันนี้คืนนี้แสดงกายกรรมกัน
ลงตัว แสดงกับน้องมดคนเล็ก
ออกมาก้าวกลองจูไม่กลองรูเตาอิดนี่
นั่น ตอนกิโลก็ไม่จูกันเราเล่นแต่เราหนูเราเล่นให้แม่เล่เลย กูจองแม่ก้าวก็อยากก้าวมันเลย
ถึงมวนตัวในตาดกันไหม
กะมนตัวไหนตาตาดก็ป้าไม้เร็วลูก
นั่น
พอตานป้ามันทางไหนกวนใจดาดาจังหวะลงไหนตาได้เลยกูกันจังหวะ นูแกมาแต่เดินเวทแล้วหลังโรงนูพอตานนะ
เอากันนะแคบๆยังโนราจังหูมัด
กะเดี๋ยวไปหน่วยสักคิดหนึ่งนี้ ยืนปลาดิดกิดปลาดับและเสียงขับขัน ชาปอวันแจวแจวคืนนี้ข้าวแก้ว ซึ่งไม่ก้าวกับแค้นนะแม่ ประตูก็เป็น10 คืนเลยนุ ยิ่งฟังได้ใจฟังดี คืนนี้นะแม่นะเดินที่มาดู นาราดูปฏิพันธ์คืนนี้ไงทันควัง นาคอนสีติลตล และมังพอ เนบัลกำเนิด นึกรักสิลจิลปลาเซินคืนนี้เกิดความหวัง น่าเกิดความหวัง ตึงเปื่อนเปื่อนห้ามไว้ และมังตาแม่และลูกดาราและไม่ฟัง ผลสุดท้ายภายหลังดาราได้ดังใจ ลวงมา10 ปีกว่า แม่ โดดาราควิด ไรรำคนตอนในพิษ คิดแก่ไข กันเลยพอนะ ในทุกตอง12ตานะโนราเตย แม่สมัยโบราณพอมานานดบ ดำรงทัดวัฒนธรรมโดประจำถิ่น รักษาสิ้นชาวไทยไว้เหมาะสมแล้วนี้ พอมาสมัยนี้ประเพณีเขานิยมชมโนราก็จะมาแบบสากล มังกานาและมังสาเว มังกานาก็ชอบโนราดาปลายุก ทั้งนุกทั้งร้อยหนุ่มสาวปล่อยได้พ้นจริงไหมล่ะแม่หนุ่มสาวปล่อยได้พ้น สร้างไฟแสงสีและมังตาแม่ก็เอาดนตรีเข้ามาปน คนทุกวันก็ชอบกันดาวเทียม นี่พอถึงเวลา ซาเว นี่พอถึงเวลาปล่อยสมาโอกเล่นมาเต้นยกขามองเอ็นพาสามเหลี่ยมจริงไหมล่ะพี่มองเอ็นพาสามเหลี่ยม มากมายเลยนะและมังตาแม่ทางคณะเราได้เปรียมไว้พอเอาไว้ล้อติดใจ บางจังว่าสาวหนุ่มพาเห็นดันเหมือนบอกว่าของน้องสาวเท่าเลย แต่อย่างหลังเก่าเดี๋ยวกองเราเปลี่ยนไปสมัยต่อมาชอบโจก้าโจดื้อจริงไหมล่ะแม่ชอบโจก้าโจดื้อ เมืองไทยพาพอดเกือบจะหมดเรื่องราวมาเศร้าหนุ่มสันทุกวันเขาก็ไม่ถึง เปิดเอวเปิดงอก มา ให้กว่ารังก็ยกมื นี่หรือเมืองไทยแล้วสมัยทุกวัน โลกหมุนเวียนและมั่งตาแม่สังคมเปลี่ยนหน้าตามยุคยุคพัฒนาดูชาวประชาสุขสันต์แล้วนี่ นิสัยชอบคนสมัยคนนะทุกวันท่านเล่นกันไปตัวบ้านและตัวเมือง เนื้อที่ยังไม่ไกลและมังแม่ เนื้อที่ยังไม่ไกลคือทางอาควายศาสนาไม่ไกลรักษาจะหมดตาปาสีเหลืองจริงไหมล่ะแม่จะหมดตาปาสีเหลือง ศาสนาเป็นกองข้าควรเมืองไทยรุ่งเรืองติดต่อเนื่องนานมา เราชาวพุทธควรจะหยุดตื้อศาสตร์นอกไทยทั้งชาติได้รวมมาศาสตร์และศาสนา ศาสนาพุทธแสนสุดโสภาหลวงนั้นกลันไป2,000 กว่าปีนุแม่นุแม่ไป2,000 กว่าปี เด็กสมัยและมังสาว เด็กสมัยเดาหัวใจยังไม่คิด เดินมาวัดยังทำมาเรื่องบัดสิ จริงไหมล่ะแม่ยังทำมาเรื่องบัดสิ กล่าวกลอนนั่งไปไม่ตึกแลดึกเต็มที่ชมชาติเดาแบบไม่ทำไม เฮ้อให้ทันใจตาผู้ชม แล้วว่า ว่า โบราณอย่างนี้ไรน่าเตะดังฮิตแนะ เอ้า เอ้า เอ้า
ควัดที่ได้พอลูกกูอาด
เฮ็ดปอม
กูว่ากูทำไมเห็นหนูรักควัดกูไม่ใช่ที่รถ
10 คืนแล้วยังยากอยู่เลยเตือนนะ ย่านคออีกาดเลย
เฮ้ย ดารา
ใจอะ
กูว่าเหลือกว่านี่
เรือ
มือควักมาแล้วกูรับบานเมียได้ตายโอ่งนี่กูว่า
กันบอกเพื่อนเนี่ยว่ากูตีร้อยเลยว่ากันแม่ไม้รำเลยว่า
นี่ไม่รู้ทุกเมียกับมือไหนเลยเม็ดเลยตั้งสี่มือแล้วกู
เต็มเลยเมียตุ้มเลยว่างๆที่เตือน
นี่ไปทุกมันสักทีกูว่าดุงเก็บผมนะ ยกขึ้นทุบกันกลางดึก
ดุงเย่งเลย
ไปกันเอา
เอา มาว่าคุณเอ๋ย
อย่าเฮ้ยยาวตา
ไม่ปลื้อคนมาก
ผมลั่งโรงมืดพี่มาแหลนกันตายโอ้กัน
ว่าคุณเอ๋ยแม่เอ๋ยคุณครูเหมือนคว้างแม่น้ำนุพระคงคา
น้องเอ๋ยคุณครูเหมือนคว้างแม่น้ำคงคา
ว่าขินขินจ้าเวง
เอ๋ยหน้าโดงมันใจเอง
แม่ขินขินจ้าเวงแห้งแล้วไล่มายังไม่รู้สิ้นรู้สุด
น้องเอ๋ยไล่มายังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด
มาว่า10 นิ้วตำเนินแม่นาง
เอาแล้ว
พ่อนาง
เอาแล้ว
ไอ้เต้านางไอ้ไข่เอ้ย
ปากว่าเป็นไม้นะอยากใครเออใครเอออยู่เลยนะ
ย่านจอบเลยกับไก่
หน้าโนงตำเนื้อ
มาว่า10 นิ้วตำเนินสอดเดินถึงบุญคุณพระพุทธ
น้องเอ๋ยตำเนินโซเทินถึงบุญคุณพระพุทธ
มาลูกจำศีลอยู่แล้ว
หน้าโนงจำสิ้นเล
แม่จำศีลอยู่แล้วแต่ยังไม่บริสุทธิ์ไหว้พระเสียก่อนต่อสวดมนต์
น้องเอ๋ยบริสุทธิ์ไหว้พระเทียโคนต่อสวดมนต์
มาไหว้พระพุทธพระธรรมนุพระสงฆ์เจ้ายกไหวเนื้อกล่าวเนื้อผม
น้องเอ๋ยพุทธธรรมทรงเจ้ายกไหวเนื้อกล่าวเนื้อผม
มาว่าเล่นในรำเนย
หน้าน้องเล่นในรำเนย
แม่เล่นในรำในเดี๋ยวมีคนรักหยุดผักให้ดีมีคนชม
น้องเอ๋ยมีคนรักถ้าหยุดพักให้ดีให้มีคนชม
แล้วว่า ว่า แม่พันนาไปบุญพา นางชมบัพพาตาพี่สาวเอ้ยส่งยศแล้วนี่
น้องเอ๋ยพนาไปบุญพา บัพพาตาเอ๋ยแล้วมันช่องโยดอ๋อเจ้าเอ๋ยบัพพาตามันช่องโยดแล้วนะน้อง บัพพาตาเอ๋ยมันช่องโยดว่าพันนาดูไปบุญพาชมบัพพาตาเฮ้มันช่องโยด
งอเลตะโพโอตะเลตะเมว่าลูกอากาวเลมานังแม่นะ
เอาข้าวมานั่ง
ไอ้ธรรมาเด้อทำว่ามา
ทำมา
ธรรมาดูทำว่ามา
ทำมาแล้วเช้า
ถึงแม่แล้วก็มา
มาแล้วนะนง
ถึงพ่อแล้วก็มา
มาแล้วเช้า
พี่สาวแล้วก็มา
มาแล้วแหละนง
มาแล้วได้นาง
แหละหนังนะนง
แต่ดาราไม่ได้นาง
แล้วใจมึงไม่หนัง
มาไม้กาวี
แล้วสมมุติเอานี่
เราสมมุติได้นะมันนะ
สมมุติเอาอะไรเอาทำไมไรแล้วเราเกาอี
เดี๋ยว ไม่ต้องเอาเก้าอี้เราทำพิษ
หนังนิดเดียวนี่
นางนิดเดียวลูกปัดติดตัวเรานะ
พอหนังตึงลูกปัดตกในว่างเก้าอี้ไปยกขึ้นเก้าอี้ติดว่านมาทีนี้
งอแลแม่ไอ้ธรรมาเด้อทำว่ามา
<laughs> เอา ทำหวามา
ไอ้ธรรมาดูทำว่ามา
แหล่นูทำมา
มาแล้วได้นาง
แหล่นูได้หนัง
แต่ดาดาไม่ได้นาง
แหล่นูได้หนัง
สมมุติว่ามานัง
สมมุติว่านาง
นางแล้วพันนา